ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ และคลิปพร้อมอัดงบ อี ที เอส วอนเซ็นสองแข้งใหม่หนาวนี้ เอริค เทน ฮากต้องการเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มอีกสองตำแหน่งเมื่อเข้าสู่ตลาดเดือนมกราคมนี้ และจะได้รับงบเสริมทัพจากเซอร์จิมแรดคลิฟเมื่อเข้าเทคโอเวอร์บางส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จ แรดคลิฟเตรียมเข้าถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสโมสรโดยตั้งใจจะปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของสโมสร พร้อมยินดีที่จะสนับสนุนเทนฮากในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้อีกด้วย ล่าสุดตามรายงานจากเดอะซันระบุว่าเทนฮากรู้สึกว่าปัญหาการบาดเจ็บและผลงานที่ตกต่ำลงจำเป็นต้องมีการรีเซ็ตทำให้เขาอยากได้สองนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มตัวเลือกให้ขุมกำลัง ตำแหน่งแรกคือแบ็คขวา ก่อนหน้านี้อารอน วาน-บิสซาก้าถูกมองว่าเป็นส่วนเกินของเทนฮากแต่เขาพัฒนาขึ้นอย่างน่าประทับใจและเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญ ขณะเดียวกันดีโอโก้ ดาโลเป็นแข้งสารพัดประโยชน์ที่เล่นฟูลแบ็กได้ทั้งสองฝั่งแต่คาดว่าเทนฮากต้องการฟูลแบ็กที่มีเทคนิคและกล้าเสี่ยงมากกว่า ปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับแบ็คขวาหลายรายโดยเฉพาะเยเรมี่ฟริมปงของไบเออร์เลเวอร์เซนแต่จ่าฝูงบุนเดสลีกาไม่น่าจะขายเขาออกในช่วงกลางฤดูกาล ปีกตัวใหม่ก็เป็นตำแหน่งสำคัญสำหรับเทนฮากเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแข้งที่สามารถเล่นริมเส้นได้ทั้งสองฝั่งโดยเฮดโค้ชชาวดัตช์ไม่พอใจกับผลงานของตัวเลือกที่มีอยู่ในปัจจุบันบรูโน่ แฟร์นันเดสและสกอตต์แม็กโทมิเนเป็นดาวซันโวร่วมของแมนเต็ดในพรีเมียร์ลีกโดยมาร์คัส แรชฟอร์ดทำได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นส่วนอาเลฮันโด กานาโชและอันโตนี่ยังทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยเจดอน ซานโชถูกแบนจากเทนฮากแบบไม่มีกำหนดหลังปฏิเสธที่จะขอโทษผู้จัดการทีมวัย ห้าสิบสาม ปีและอาจถูกปล่อยออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ ปกติแล้วตลาดมกราคมเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในการทำธุรกิจซื้อขายแต่แรดคลิฟก็ยินดีที่จะอัดงบเสริมทัพหากการเทคโอเวอร์ได้รับการอนุมัติทันเวลา ถึงกับต้องขมวดคิ้วเมื่อล่าสุดมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวนิโคล่าเคิร์สโตวิชกองหน้าของเลเช่เข้าร่วมทัพในตลาดมกราคมนี้เชื่อกันว่าเอริค เทนฮากต้องการเสริมแนวรุกเข้ามาเพิ่มหลังจากประสบปัญหาการทำประตูในฤดูกาลนี้ ลาสมุทฮอยลุนเป็นดาวซันโวรวมทุกรายการของสโมสรด้วยจำนวน ห้า ประตูแต่เขายังยิงในพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลย ขณะเดียวกันมาคัส แรชฟอร์ดและอองโตนี่มาร์กซิยาเพิ่งทำไปได้เพียงประตูเดียวเท่านั้นล่าสุดเกาโชแมกกาโตสื่อดังจากแดนมักกะโรนีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดกำลังมองหาตัวเลือกกองหน้าราคาถูกในตลาดหน้าหนาวนี้ เคิร์สโตวิชกองหน้าทีมชาติมอนเตเนโกรวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่พวกเขาสนใจ เลเช่เพิ่งเซ็นสัญญากับเคิร์สโตวิชด้วยค่าตัวราว สามจุดห้า ล้านปอนด์จากเรสตาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยยิงไปแล้ว สี่ ประตูจาก สิบเอ็ด นัดในซีเรียและยังได้รับความสนใจจากอินเตอร์มิลานอีกด้วย นั่นทำให้มูลค่าของเขาเพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าตัวที่ทั้งสองทีมพร้อมจ่ายอย่างไรก็ตามเมื่อมีข่าวนี้แชร์ออกไปเหล่าบรรดาแฟนบอลปีศาจแดงไม่พอใจพากันด่ายับลงบนโซเชียลมีเดียเพราะมองว่าทีมควรหาตัวเลือกที่มีคุณภาพและชื่อเสียงที่ดีกว่านี้ ริโอ เฟอร์ดินานด์ยอมรับว่าเจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นแฮร์รี่เคนระเบิดฟอร์มให้ไบเยิร์นมิวนิกหลังจากเคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หัวหอกทีมชาติอังกฤษสร้างอิมแพคได้อย่างน่าทึ่งให้บาเยิร์นโดยทำไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นเพียง สิบหก นัดรวมทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์ แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเคนซึ่งต้องการกองหน้าตัวใหม่ทดแทนคริสเตียโนโรนัลโดแต่สุดท้ายเป็นบาเยิร์นที่คว้าลายเซ็นไปครองด้วยค่าตัว แปดสิบสอง ล้านปอนด์ เฟอร์ดินานด์ยอมรับว่าเสียใจไม่น้อยที่เคนไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังเพิ่งทำแฮตทริกที่ สาม ของฤดูกาลในเกมถล่มโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สี่ต่อศูนย์ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน แฮตทริกครั้งที่ สาม ของเขาทุกครั้งที่ผมเห็นชื่อของแฮร์รี่เคนพร้อมกับแมตช์บอลและแฮตทริกผมโคตรจุกเลยผมแบบว่าทำไมกันนะทำไม ทำไมเราถึงไม่เซ็นสัญญากับเขาเฟอร์ดินานด์กล่าวผ่านไฟว์ สุดท้ายแล้วปีศาจแดงคว้าตัวราสมุสฮอยลุนกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีจากอาตาลันตาโดยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์แม้ยิงได้ ห้า ประตูในแชมเปี้ยนลีกแต่เขายังทำประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลย สโมสรแมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวพร้อมระบายกองกลางกาลอสกาซิเมโรไปให้ทีมในซาอุดิโปรลีกอย่างเร็วสุดตลาดมกราคม สองพันยี่สิบสี่ เพราะภาพรวมปีที่สองหนักไปทางบาดเจ็บส่งผลให้ฟอร์มตก รายงานจากทอล์กสปอร์ตว่าปีศาจแดงยอมจ่าย หกสิบ ล้านปอนด์ให้เรอัลมาดริดและกองกลางดีกรีแชมป์แชมเปี้ยนลีกห้าสมัยหวังมาเป็นเสาหลักแก่ทีมของเอริค เทน ฮาก ผลงานในปีแรกน่าพอใจลงแข่งสม่ำเสมอช่วยทีมได้แชมป์คาราบาวคัพและคว้าโควต้ากลับไปเตะแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มอีกครั้งแต่ภาพรวมซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เล่นไป สิบสอง นัดทุกรายการทำ สี่ ประตูและ หนึ่ง แอสซิสต์ถาว่าหายหน้าจากทีมใน หก เกมลีกและแชมเปี้ยนลีกหลังสุด บวกกับการเข้ามาควบคุมยุทธศาสตร์ซื้อขายเองของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ว่าที่ผู้ถือหุ้นรายย่อยคนใหม่จำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวิเคราะห์ว่าปล่อยมิดฟิลด์วัย สามสิบเอ็ด ปีเวลานี้ถอนทุนคืนได้มากสุด จึงเปิดรับทุกข้อเสนอแก่ดาวเตะบราซิเลียนหากค่ายเศรษฐีแห่งซาอุดิโปรลีกใดสนใจ ดูแต่ตามืออย่าต้อง มาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมแมนยูไนเต็ดเผยของขวัญชิ้นพิเศษที่ได้รับจากคริสเตียโนโรนัลโดอดีตเพื่อนร่วมทีมซึ่งเป็นของรักของหวงอันดับหนึ่งที่ตัวเองไม่คิดนำมาใช้และไม่ยอมให้ใครสัมผัสเด็ดขาด แรชฟอร์ดเผยถึงของขวัญชิ้นดังกล่าวว่าได้รับจากโรนัลโดในปี สองพันสิบแปด ซึ่งหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริดแต่สุดท้ายทั้งสองได้ร่วมงานกันจนได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับของขวัญชิ้นดังกล่าวได้แก่รองเท้าสนีกเกอร์ Nike Air Max เก้าสิบเจ็ด ซี อาร์ วาย ซึ่งเขาได้รับจากโรนัลโดไอดอลของเขาเมื่อเดือนเมษายน สองพันสิบแปด โดยในขณะนั้นมันมีราคาขาย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ แต่ถึงตอนนี้น่าจะประเมินราคาไม่ได้แล้ว ไม่มีใครสามารถสัมผัสมันได้แรชฟอร์ดระบุ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะคนโปรดของผม ผมชอบรองเท้า แต่หากผมทำให้มันมอมแมม ผมไม่รู้ว่าจะทำกับตัวเองยังไง ผมจึงเลือกเก็บมันไว้โดยไม่สวมใส่ ดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปีเสริม นอกจากนี้ถัดมาไม่นาน ซี อาร์ เซเว่น ยังส่งของขวัญชิ้นที่สองให้กับแรชฟอร์ด ตามมาด้วยเป็นเสื้อทีมราชันชุดขาว โดยดาวยิงเลือดฝอยทองเขียนข้อความกำกับว่า แด่มาคัส ทำงานให้หนักต่อไป ใครดีสุดเทียบผลงานไคฮาแวตเมสันเมาท์โคพาลเมอร์ เปรียบเทียบผลงานของไคฮาแวตเมสันเมาท์และโคพาลเมอร์หลังสวนทางย้ายออกและเข้ามาอยู่กับเชลซีในซัมเมอร์ที่ผ่านมา เชลซีเป็นทีมที่โดนวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องการซื้อขายนักเตะช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังทุ่มเงินไปจำนวนมากรวมถึงยังยอมจ่ายเป็นสถิติของเกาะอังกฤษที่หนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์เพื่อดึงมอยเซสไกเซโดกองกลางทีมชาติเอกวาดอร์มาจากไบรตันอีกด้วย นอกจากนั้นสิงห์บลูยังกล้าจ่ายเงินค่าตัวบวก add-on ที่ สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เพื่อไปดึงโคพาลเมอร์ปีกดาวรุ่งมาจากแมนซิตี้อีกด้วยหลังปล่อยแนวรุกอย่างเมสันเมาท์และไคฮาแวตไปให้แมนเต็ดและอาร์เซนอลด้วยค่าตัวรวมกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์ พาลเมอร์พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นดีลที่คุ้มค่าหลังยิงไปแล้วสี่ประตูในฤดูกาลนี้ต่างกับเมาท์และฮาแวตที่ยังไม่สามารถทำผลงานเยี่ยมให้กับต้นสังกัดใหม่ได้เลย หากเปรียบเทียบผลงานของฮาแวตพาลเมอร์และเมาท์ในการเล่นพรีเมียร์ลีกให้ต้นสังกัดใหม่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ออกมาเป็นดังนี้ ฮาแวตเกมลงเล่น สิบสอง พาลเมอร์ สิบ เมาท์ แปด หน้าที่ลงเล่นฮาแวตเจ็ดร้อยสิบห้า พาลเมอร์ หกร้อยห้า เมาท์ สี่ร้อยหนึ่ง ประตูฮาแวตหนึ่ง พาลเมอร์ สี่ เมาท์ ศูนย์ แอสซิสต์ฮาแวตหนึ่ง พาลเมอร์ สอง เมาท์ ศูนย์ สร้างโอกาสฮาแวตเก้า พาลเมอร์ สิบสี่ เมาท์ ห้า ผ่านบอลสำเร็จฮาแวตสองร้อยสามสิบห้า พาลเมอร์ สองร้อยแปดสิบสาม เมาท์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ผ่านบอลสำเร็จในแดนคู่แข่งฮาแวตหนึ่งร้อยหกสิบสอง พาลเมอร์ สองร้อยสี่ เมาท์ เก้าสิบสอง สัมผัสบอลในเขตโทษคู่แข่งฮาแวตสี่สิบเจ็ด พาลเมอร์ ยี่สิบแปด เมาท์ สิบหก เลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จฮาแวตหนึ่ง พาลเมอร์ แปด เมาท์ สี่ โอกาสยิงฮาแวตสิบสาม พาลเมอร์ สิบเก้า เมาท์ สาม ยิงเข้ากรอบฮาแวตหนึ่ง พาลเมอร์ แปด เมาท์ ศูนย์ เข้าสกัดสำเร็จฮาแวตแปด พาลเมอร์ สี่ เมาท์ สิบ ชนะดวลคู่แข่งฮาแวตห้าสิบสาม พาลเมอร์ ยี่สิบเอ็ด เมาท์ สามสิบ สร้างโอกาสสำคัญฮาแวตศูนย์ พาลเมอร์ ห้า เมาท์ ศูนย์ เอเย่นเผยสมัยปอป็อกบาอยู่แมนยูเคยโดนเซอร์อเล็กเดือดใส่อย่างหนัก ราฟาเอล่า พีเมนตาเอเย่นของปอป็อกบากองกลางยูเวนตุสเปิดเผยว่าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยระเบิดอารมณ์อย่างหนักในช่วงแรกที่ป็อกบาอยู่กับปีศาจแดง ป็อกบาเข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่ของแมนเต็ดตอนปี สองพันเก้า พร้อมได้รับความคาดหวังว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับทีมชุดใหญ่เด้งรวดเร็วแต่สุดท้ายเขาก็ไม่รับโอกาสจากเฟอร์กูสันจนตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและไปอยู่กับยูเวนตุสแบบฟรีๆเมื่อตอนกลางปี สองพันสิบสอง พีเมนตาซึ่งช่วงนั้นเป็นเพียงหนึ่งในทีมงานของมิโนไรโอลาอดีตนายหน้าของป็อกบานั้นเผยกับเดอะการ์เดียนสื่อของอังกฤษว่าฉันคงไม่เรียกมันว่าเป็นการหารือนะนะมันเหมือนเหตุการณ์แบบรถไฟชนกันมากกว่าเซอร์อเล็กเข้ามาด้วยท่าทีที่โมโหมากๆเขาทุบโต๊ะแรงจนถึงขั้นที่น้ำชาของเราหกไปทั่วเขาโกรธจนหน้าแดงเลยขณะที่มิโน่ก็เดือดดาลสุดๆเหมือนกันมันเป็นหายนะเลยก็ว่าได้ พีเมนต้าเสริมว่าตอนนี้เธอและทีมงานกำลังพยายามหาทางอุทธรณ์โทษให้ป็อกบาอยู่หลังเขาโดนตัดสินว่ามีความผิดจากการใช้สารกระตุ้นจนอาจโดนแบนราว สองถึงสี่ ปีเรากำลังทำงานในเรื่องนั้นแต่ด้วยความที่เดิมทีฉันก็เป็นทนายทำให้ฉันเชื่อว่าถ้ามันจะมีการคุยกันเรื่องกฎหมายนะนะมันก็ควรจะเป็นการเจรจากันแค่เฉพาะฝ่ายที่เกี่ยวข้องเท่านั้นฉันมีความหวังอยู่เสมอว่าจะอุทธรณ์ได้ มาก้าสื่อดังจากแดนกระทิงดุรายงานว่าดาบิดเดคาอาจช็อกแฟนบอลด้วยการย้ายไปเอลเดนเซ่สโมสรในศึกลาลิก้าไฮเปอร์โมชั่นหรือดิวิชั่นสองของสเปน นายทวารวัย สามสิบสาม ปีไร้ต้นสังกัดตั้งแต่หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมายุติช่วงเวลา สิบสอง ปีในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเดคาตกเป็นข่าวลือว่าอาจย้ายกลับมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งหลังจากเพื่อทดแทนอันเดโอนาน่าในช่วงที่มือกาวชาวแคเมรูนไปร่วมการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นอย่างไรก็ตามล่าสุดเดคาอาจย้ายกลับไปเล่นในสเปนอีกครั้งหลังจากมีรายงานว่าเจ้าตัวได้พบปะกับผู้บริหารของเอลเดนเซ่แล้วด้วย สื่ออ้างว่าเดคาอยู่ที่อาลิกันเต้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อพบปะกับผู้บริหารของเอลเดนเซ่และหารือเกี่ยวกับโปรเจกต์และวิสัยทัศน์ปัจจุบันของสโมสร อย่างไรก็ตามมีรายงานอีกกระแสว่าที่จริงแล้วเดคาไม่ได้อยากจะเล่นให้เอลเดนเซ่แต่เขาสนใจอยากจะเป็นเจ้าของทีมร่วมมากกว่าหลังจากที่ปาสกัวเปเนสประธานสโมสรเอลเดนเซ่ยืนยันพร้อมที่ขายหุ้นส่วนใหญ่ของสโมสร เดคาอาจมองเห็นพัฒนาการของเอลเดนเซ่ที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลังคว้าตั๋วเลื่อนชั้นได้ถึงสองฤดูกาลติดต่อกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ